มาทำผักเคลอบกรอบกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ล้างใบผักเคลนะคะ ที่เราได้มานี่พี่ดาไปซื้อมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาหั่นหรือว่าตัดนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำ จะเอาก้านออกก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ดาเสียดายค่ะ ก็ใช้ทั้งก้านเลยค่ะ ก้านเขานะคะ ถึงแม้อบออกมาแล้วจะไม่กรอบแต่ก็อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ พอดีพี่ดาทำให้ลูกสาวทานก็เลยใส่เกลือแค่นิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำขยำนะคะ ถ้าใครมีเป็นสเปรย์ oil นะคะ ใช้สเปรย์ oil แทนน้ำมันมะกอกแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่พี่ดามีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ค่ะ ขยำจนเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่หม้อทอดค่ะ พี่ดานะคะจะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ ห้า นาทีค่ะ ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบไปเรื่อยๆค่ะ พอครบตามเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ ก็จะได้ผักเคลอบกรอบหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันก่อนนะคะ
อร่อยไหมคะ
ไม่
เยี่ยมไหม
ไม่
<laughs>